เมื่อครั้งที่โจโฉแตกทัพเรือพ่ายแพ้ที่ผาแดง เขาหลบหนีไปตามเส้นทางเล็กๆ พร้อมทหารเพียงแค่ไม่กี่คน ทุกคนล้วนอ่อนแรงท้อแท้ สิ้นหวังและขาดอาหาร ความหิวทำให้ทหารต้องฆ่าม้าศึกกินเพื่อประทังชีวิต โจโฉและทหารเพียงไม่กี่คนนี้ ตีฝ่าด่านเล็กด่านน้อยมาเรื่อยๆ จนถึงด่านสุดท้าย ทันทีที่ผู้คุมด่านก้าวออกมา เสียงอาวุธกระทบผืนดิน สั่นสะเทือนไปทั่ว ทุกคนก็รู้ว่านี่คือง้าวมังกรเขียว ใช่แล้ว ผู้คุมด่านสุดท้ายคือบุรุษหน้าแดงนามว่ากวนอูนั่นเอง เมื่อโจโฉเห็นกวนอูจึงเอ่ยขึ้นว่า ท่านยังจำมิตรไมตรีที่ข้าหยิบยื่นให้ได้หรือไม่ เมื่อครั้งที่ท่านถูกตีพ่ายแพ้ข้าเลี้ยงดูท่านอย่างดี แต่ท่านกลับหนีจากข้าไป เมื่อกวนอูได้ฟังโจโฉทวงบุญคุณจึงตอบกลับว่า บุญคุณครั้งนั้นข้าก็ได้ทดแทนให้ท่านไปจนหมดแล้ว ด้วยการสังหารสองขุนพลเอกที่เป็นศัตรูกับท่าน โจโฉเมื่อได้ฟัง จึงกล่าวทวงบุญคุณอีกครั้ง แต่ตอนที่ท่านหนีจากข้ามานั้น ท่านได้ฝ่า5ด่านและสังหาร6ขุนพลของข้า ไม่เพียงแต่ข้าไม่ถือโทษเอาความกับท่าน แต่ยังสั่งทหารตลอดทางว่าห้ามทำร้ายท่านอีกด้วยนะ เมื่อกวนอูได้ฟังโจโฉผู้ทวงบุญคุณขนาดนี้ จึงจำใจปล่อยโจโฉไป พร้อมเอ่ยขึ้นว่า บัดนี้เราจบสิ้นกัน ไม่มีสิ่งใดติดค้างกันอีก หากพบเจอกันอีกวันใด นั่นคือวันตายของท่าน สถานการณ์ของโจโฉและกวนอูครั้งนี้สอนอะไรแก่เราบ้างคะ ชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่งหากเขาติดหนี้บุญคุณใครแล้ว เขาจะยึดมั่นต่อบุญคุณนั้นเป็นที่สุดและจำได้ว่าใครมีบุญคุณต่อเขา นอกเสียจากผู้ที่มีบุญคุณนั้นจะเอ่ยทวงถามขึ้น บุญคุณที่เคยมีต่อกันมาทั้งหมด จึงจะสิ้นวาระลง เรื่องบุญคุณคนนั้น ต่อให้ติดค้างจริงหรือไม่อย่างไร หากเอ่ยทวงถามขึ้นเมื่อใด ก็จบสิ้นลงเมื่อนั้น